ลำดับ abei, ต่อไปเราทั้งหลายตั <au alon> ้งใจปฏิบัติจิตภาวนาเราตรวจดูกายของเราวุชุภมกายอย่างคือตั้งกายของเราให้ตรงคือนั่งให้ตรงเอาขาขวาวางบนขาซ้ายมือขวาวางบนมือซ้ายแล้วก็ดูดูกายของเราโดยที่น่งของเราปรับสรุงให้เรียบร้อย พอเหมาะพอดีในการนั่งธันวาต่อไปเอกลาปาริมุขขังจะติงให้มีสติเฉพาะหน้าคำละสติเฉพาะหน้านจะต้องทำความเข้าใจเฉพาะหน้าเพื่อให้ปรากฏอยู่เสมอมันก็เป็นของที่อยู่ต่อหน้าเราเราเห็นอยู่ชัดอยู่แจ้งอยด สติจะพาะหน้าก็คือสเตตปัจจุบันไม่เผลอนั่นเองอยู่ต่อหน้ามดกระลึกพุทเอาสตตกระลึกทำคำบริกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งค่อยทำส่วนนั่นประกอบจบเสมอเหมือนกับสิ่งของอยู่ต่อหน้าต่อตาเราสิ่งเหล่าน,นั้นมันจะกเพื่มหรือมันจะเลิ่แปลงหรือมันตั้งอยู่หรือจะเปลี่ยนแปลงอย่างใดเราก็เห็นเพราะหยุดต่อหน้าฉันได จติดใจเราระลึกจะเผาะหน้าจะระลึกทำบริกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งพุทโธพุทโธการระล,ะละึกก็อยู่อย่างนั้นอเออเตื้อตะไคร้หมกขังเสร็จเองเออระยก็เป็ว่ารอบเออให้ความแบบไม่เผลอนั่นเองเห็นรอบอยู่เออไม่ติดหลบหนีไปทางใดทางหนึ่งอยู่ตอกทุกชักอยู่างนี้นี่เบื่อต้น ของการทำสมาธิการปฏิบัติจิตภาวนาเหมือนกับเป็นสิ่งที่ทำได้ยากเพราะเมื่อทำไปแล้วยากที่บุคคลที่จะโล้ที่จะเข้าใจอันลึกซึ้งเหมือนกับทำไปแล้วไม่มีอะไรปรากฏนั่งเหนื่อยปเปล่าๆไม่เห็นได้อะไรเลยอันนี้เอง จึงเป็นเหตุให้คนได้ตั้งใจการอบรมจิตภาวนาม่น้อยเพราะไม่มองเห็นประโยชน์ไม่เห็นความสำคัญของการภาวนาภาวนาการอบรมจิตนี่เป็นธรรมะที่ละเอียดมากความประกฏก็ละเอียดความรู้ก็ละเอียดความสุขก็ละเอียด ้าหากเราทั้งหลายพยายามสุดฝนให้เข้าใจถูกต้องแล้วการภาวนาทุกคนก็ต้องทำได้ปฏิบัติได้ไม่ต้องลงทุนอะไรมากเพียงแต่เรามีทุนอยู่แล้วหรือเอากายกับใจของเราเท่านี้แหละเป็นทุนคุณสมบัติที่เรามีอยู่แล้วเรามาปรับปรุงให้มันดี สะสางให้มันดีให้มีคุณค่าเหมือนกับแม่ครัวปรุงอาหารแต่วัตถุได้มาอย่างไรแล้วก็ใช้อย่างนั้นไม่ปรุงขึ้นมามนุษย์ของเราก็ไม่เป็นที่เรียกว่ามนุษย์แต่เรียกแต่เพียงคน้ำมามนุษย์เนี่ยมันต้องมีจิตใจสูงต้องรู้จัก ปรับปรุงให้มีประโยชน์ให้ละเอียดให้พรเน่เหมือนกระตุงอาหารมารวมกันพร้อมด้วยรูปพร้อมด้วยสีพร้อมด้วยกลิ่นพร้อมด้วยรสคนทั้งหลายก็นิยมชมชอบจึงติดอยู่ในรสอาหารเพราะรสอาหารครอบงำจิตใจของบุคคลเหล่านี้เองจึงเป็นเหตุ ให้หวงแหนเป็นเหตุให้ทะเลาะวิวาทกันเกิดความโลภความโกรธความหลงขึ้นมาสร้างอากุศลขึ้นมาในจิตใจทำให้จิตใจเศร้าหมองอันนี้ในด้านวัตถุแต่สำหรับผู้มีปัญญาได้อบรมจิตใจรู้ความจริงแล้วท่านจะไม่ยอมให้ ิเลสเหล่านั้นครอบงำจิตใจได้ถึงแม้ว่ารูปจะได้การตกแต่งจากสังขารคือความปรุงแต่งให้เป็นสีสันต่งตางๆโดยเขานิยมว่าน่ารักน่าชอบใจก็ตาผู้มีปัญญานั่นท่านไม่หลงเพราะเป็นพิจรณาวานี่เป็นสังขารถึงแม้ว่าจะน่ารักน่าชมเทา่าไร มันก็ชั่วครู่ชั่วคราวจนตั้งอยู่ได้ระยะหนึ่งเท่านั้นเมื่อมันย่อยเปลือยลงไปแล้วมันก็เป็นสภาพอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะหลงเราไม่ควรจะหลงตามสังขารที่ปรุงแต่งเมื่อชักตัวอย่างแต่รูปที่เขาปรุงแต่งขึ้นมาเสียงที่ปรุงแต่งขึง้นมาบัณฑิตทั้งหลายก็ไม่หลง แม้จะเขาจะแต่งได้รับความนิยมชมชอบทางโลกทั่วไปก็าตามแต่เสียงเหล่านั้นเมื่อเราพิจารณาเป็นธรรมแล้วก็สักแต่ว่าเสียงมันก็หายไปตามอากาศไม่มีตัวไม่มีตัวตนไม่มาทำบุคคลให้ได้ความสุขอย่างแท้จริงไม่ได้ทำให้บุคคลมีสติมีปัญญาดี ตรงกันข้ามทําให้บุคคลโม,มาหทาให้บุคคลหลงแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์จากความโม,มาหจากความหลงอันนั้นทั้งความสุขที่ได้จากความชอบใจพอใจคร,ครู่เดียวก็หมดไปจางไปหายไปไม่มีอะไรปรากฏขึ้นแต่ถึงอย่างนั้นสัตว์ทั้งหลายก็นิยมชมชอบ นุ์ทั้งหลายก็มีความนิยมชมชอบแต่ส่วนทำคำสอนพระพุทธเจ้านั้นท่านสอนว่าเสียงเหล่านั้นก็เป็นสังขารประเภทหนึ่งมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นปัจจัยแล้วปรุงแต่งเกิดขึ้นอะไรเล้วเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะความอยาก นั่นเองโดยอำน,นาจแห่งความไม่รู้โดยอำน,นาจแห่งความหลงนั่นเองโดยความไม่รู้ความเป็นจริงนึกก็ะได้มาซึ่งความสุขนี่เป็นเหตุเป็นปัจจัยอาศัยเกิดขึ้นเมือ่อเราพิจารณารูปเสียงกลิ่นก็เหมือนกันก็จะแต่งมากลิ่นสังขานที่แต่งขึ้นยกขึ้น ถึงแม้ว่าจะกลิ่นดีในยมชมชอบเมื่อได้สัมผัสแล้วถ้าเราฝึกฝนอบรมจิตใจดีแล้เราไม่โมวเมาเราไม่หลงไม่ยอมให้กลิ่นแบบนั้นเข้านาจิตใจของเราได้เพราะพิจจรณาดูให้ละเอียดแล้วมันไม่ได้ทำให้บุคคลมีสติดีมีปัญญาดีให้ละความช่วยประพฤติความดีมีความฉลาดอะไรเลย ทำไมมนุษย์มัวเมาทำไมมนุษย์หลงทําให้เกิดความประมาทเข้าใจผิดส่วนความสุขและความทุกข์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่กลี่นมันอยู่ที่จิตใจที่มีปัญญารู้จักรักษารู้จักเลือกในต่างหาเพราะฉะนั้นเราไม่ควรติดเราทั้งหลายควรเชื่อธรรมควรเชื่อบัณฑิตควรอบรมจิตใจตามบัณฑิต รถก็เช่นเดียวกันเหมือนกับอธิบายมาแล้วถึงแม้ว่าจะเขาจะปรุงแต่งดอเท่ะไรก็ตามมันก็ดีจะเพียงไปเล่นครูคานั้นเองผลที่สุดมันก็เปลี่ยนแปลงไปครูเดียวเท่านั้นสมผัสก็ดีโพดตะก็ดีที่ถูกต้องกายความสุข มีอยู่ครู่เดียวแล้วก็หมดไปเป็นของไม่คาวอนไม่มั่นคงความสุขเมื่อมีจิตใจของเรา,ามีสิ่งที่ดีถ้าใจของเราไม่ดีแล้วสิ่งที่มาสัมผัสจะนิ่มนวลสักเท่าไหร่ก็ตามถ้าจิตใจร้อนแล้วมันอยู่ไม่ได้ไม่มีความสงบไม่มีความสุขรบกวนไม่มีความเย็นในจิตใจเลย บันฑิตทั้งหลายท่านพิจารณาเห็นรูปที่ปัจจัยแต่งขึ้นเสียงที่ปัจจัยแต่งขึ้นกลิ่นที่เหตุปัจจัยแต่งขึ้นรสที่เหตุปัจจัยแต่งขึ้นโผดทัพพระที่ปัจจัยปรุงแต่งขึ้นอารมณ์ที่เหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้น,ใ,นใดๆทั้งสิ้นทั้งหมดนี่เราทั้งหลายไม่ควรหลง เราควรพิจารณาตามธรรมรูปความจริงถึงแม้ว่าเราจำเป็นจะต้องอาศัยรูปแต่เราก็ไม่หลงรูปเราจำเป็นจะต้องอาศัยเสียงแต่ก็อย่าหลงเสียงเราจำเป็นจะต้องอาศัยกลิ่นอาศัยรสอาศัยผดจัพกะ้าก็ตามหรืออาศัยทำรรม,มารมเล่บนั้นก็ตามถ้าเราไม่หลงเราฉลาดแล้วสิ้นล่านั้น กลับเป็นธรรมมีอุปการละเหมือนกับเราเอาสังขารเหล่านั้นเป็นเทตหรือเป็นแดนในการกำหนดรูปด้วยอาการสำรวมให้เกิดความสํารวมตาขึ้นมาเลยได้กุศลจากความสํารวมเรียกว่าอินทรี์สังวรสิน สติสังวรสินสติชื่อว่าสินการสํารวมอินทรีย์ชื่อเป็นผู้มีสินคือความสังวรคือความสํารวมเรียกสินละสังวรการรักษาสินด้วยสังวรเวทินี้ย่อมเป็นบุญเป็นกุศลเพราะฉะนั้นการแสวงหาบุญการอบรมสั่งสมบุญนั้นมันก็ไม่ได้อยู่ที่อื่นที่ไกลถ้่าเราเข้าใจ เรานั่งอยู่ก็ตามเดินอยู่ก็ตามอยู่ในบ้านก็ตามอยู่ในป่าก็ตามอย,มอยที่ไหนก็ตามเมื่อเรามีอินเซสังวรแล้วสํารวมตาแน้วนั่นะเราเป็นผู้มีศินแต่เป็นเปิดประตูบุญกุศลให้เข้ามาทางทางตาคือสํารวมตามถ้าเราสํารวมหูก็เปิดประตูบุญกุศลเข้ามาทางหงูว สํารวมจมูกสํมรวมดินสํารวมกายสํารวมใจเวลาสิ่งเหล่านั้นมากระทบถูกต้องแล้วมีสติพิจารณาให้รู้ความจริงรูปนี้สัตว์แต่ว่ารูปเสียงก็สัตว์แต่ว่าเสียงกลิ่นก็สัตว์แต่ว่ากลิ่นรสก็สัตว์แต่ว่ารสโวดสะพาะที่มาถูกก้องกายก็สัวกว่าโพดสะพักส่วนอารมณ์ใดๆจะเกิดขึ้นในจิตใจ เราก็มีเส,สตีรูร้วัสดุว่าอารมณ์เมื่อเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่แล้วก็ดับไปไม่มีอะไรเป็นสาระเกินสารสักอย่างเมื่อเรารู้สิ่งเหล่านั้นเกิดดับเกิดดับแต่ความรู้ที่สงบอยู่ภายในนั่นมันสบายความรู้นั้นยิ่งมั่นคงไม่ได้เกิดดับไปตามอารมณ์เหล่านั้นสิ่งที่ถูกเรารู้ นั่นเกิดดับเกิดดับแต่มนุษย์ทั้งหลายผู้ไม่ได้ฟังทำคําสอนพระพุทธเจ้าจึงไม่รู้ในเรื่องนี้จึงไม่ได้สํารวมใจในการที่ตาเห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่นหินได้รสจึงเป็นเหตุให้เกิดคว,วามหลงความโมัวเมา เวลารูปเหล่านั้นจจกไปเวลาเสียงเหล่านั้นจากไปก็มีความทุกข์ใจมีความเดือดร้อนใจมีความเศร้าใจเมื่อสิ่งเหล่านั้นมันเปลี่ยนแปลงไปในส่วนบัณฑิตทั้งหลายซึงแม้ว่ารูปเหล่านั้นจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตามท่านไม่มีความทุกข์ใจไม่มีความเศร้าใจไม่มีความเสียใจนบัณฑิตกับคนไม่ใช่บัณฑิตมันต่างกันตรงเนี่ ถึงแม้ว่าตาเหมือนกันก็ตามจมูกเหมือนกันเลื่อริ้นอวัยวะขันห้าเหมือนกันก็ตามบัณฑิตกับไม่ใช่บัณฑิตผู้ประพฤติทำกับผู้ไม่ประพฤติทำผู้รู้ทำกับผู้เห็นธรรมนั้นย่อมต่างกันตรงนี้เวลาสิ่งเหล่านั้นพระดพลาดจากไปเวลาทุกเกิดขึ้นทันก็ยังมีความสุขเวลาสุขเกิดขึ้นทันก็ไม่มีความมัวเมาและความหลง ส่วนคนไม่ใช่ไม่ได้สดับธรมของพระพุทธเจ้าไม่ได้ปฏิบัติตามธรรมที่ตนได้ยินได้ฟังแล้วไม่ได้เข้าไปรู้ทำตามความเป็นจริงย่อมเป็นผู้ที่หวั่นไหวเมื่อสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นเวลาสิ่งที่ชอบเกิดขึ้นจะมีความมัวเมาหลงดีอกดีใจจนลืมว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นอนิจจังอนัตตา กั้งอยู่ชั่วคราวถ้าเราหลงอย่างนั้นมันก็ทุกเรียกว่าเราหลงสังขารที่มันปรุงแต่งขึ้นเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายมาอบรมภาวนาไม่ให้หลงสังขารแ่าน,นั้นให้รู้เท่าสังขารเรียกว่าสมาธิอบรมปัญญา